Hello.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องขององค์กรกันนะคะ ว่ามันใช้งานกันยังไงแล้วที่เขาไปลงเนี่ยเขาเอาไปลงอะไรกัน ไปเอาอะไรกันในองค์กรนี้นะคะ เป็นลีกที่สร้างความงงงวยให้กับใครหลายๆคนมากเลยจริงๆค่ะ โอ้โห มิวจะพยายามอธิบายให้กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เรามาเริ่มจากอย่างแรกกันก่อน ก็คืออันข้างบนสุดเลย เป็นบอสขององค์กรนะคะ มีชื่อว่า Mastermind นั่นเองนะมี challenge ให้ทำด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็ ไปดูด้านบนได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ต่อไป อันข้างล่างจะเป็นห้องที่มีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกันนะคะ ห้องแรกซ้ายสุดเลยคือ transportation หรือห้องขนส่งนั่นเองนะคะ ห้องขนส่ง ห้องขนส่งมันก็จะเป็นแบบเหมือนขบวนกีฬา 5 สีเลยนะมาเดินขบวนกันแล้วก็ตีบอสแค่นั้นนะคะ ห้องที่ 2 จะเป็นห้องของ ป้องกันนะคะ fortification ก็แบบเป็นป้อมอะไรอย่างนี้ เราก็ตีประตูแล้วก็ไปตีบอสนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พวกนี้ ห้องที่ 3 เป็นห้องที่ทำเงินให้กับใครหลายๆคนมากเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องของวิจัย ส่วนมากแล้วตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มาอยู่ห้องวิจัยก็ของที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดี เป็นห้องที่แบบว่าเหมือนแบบอยู่ห้องใต้ดินอะแล้วเราต้องแบบสับตีนแตกเข้าไปตีบอสข้างในสุดนะ ไม่ต้องไปสนใจมอนข้างทางนะคะ รีบสับตีนแตกเข้าไปตีบอสให้ไวที่สุดก่อนที่ห้องมันจะระเบิดนะ ห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องของแทรกแซงนะคะ intervention เนี่ย คือเป็นห้องของพวกสายเผือกนั่นแหละค่ะ คือแบบเวลาเราตีบอสตีอะไรกำลังนัวหลบ skill อะไรเงี้ยชอบโผล่มาบ่อยจริงๆเลย ทำฉันตายตลอด คือห้องของแทรกแซงนะคะคืออยู่ดีๆมันก็โผล่มานั่นแหละ ก็มีแค่นี้นะคะ องค์กรเกี่ยวกับเรื่องของห้อง ทีนี้เราไปดูการเพิ่มหลอดของแต่ละห้องกันนะคะ ห้องบนสุดก่อนห้องบอส เพิ่มหลอดยังไงบ้าง มีวิธีเดียวในการเพิ่มแต้มของห้องบอสนะคะ ก็คือลง safe house นั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เราลง safe house เนี่ย มันจะต้องไปตีหัวห้องใช่ไหมล่ะ พอเราฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีชื่อของคนที่เป็นหัวห้องเนี่ย ขึ้นมาให้เราจับขังคุกแบบนี้ แบบในคลิปนี้นะคะ ก็คือแสดงว่าเราได้แต้มของ Mastermind เนี่ย ถ้าเราจับขังไว้เนี่ย ก็ได้แต้มบอสเป็น turn เป็น turn ไปนะคะ
From diplomacy to torture, I think.
ต่อไปเพิ่มหลอดให้กับ safe house ยังไงบ้าง วิธีการก็คือจับเอาสมาชิกขององค์กรไปขังนั่นเองนะคะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน เกมนี้คือเกมอะไรคะ เกมนี้คือเกม POE เกมที่ GGG ไม่ปล่อยให้ทุกคนอยู่อย่างสบาย เฮ้ย มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าการที่เราจะจับขังใครสักคนนะคะ ต่อให้เขาอยู่หน่วยวิจัย นั่นไม่ได้หมายความว่าถ้าจับเขาขังไปแล้วเขาจะให้แต้มของหน่วยวิจัยนะจ๊ะ ยกตัวอย่างให้เห็นกันจะๆไปเลย มาดูกันที่ฮิลร็อกตัวนี้นะคะ นางอยู่หน่วยอะไร นางอยู่หน่วยแทรกแซง Intervention น่ะ แต่พอเราจับขังแล้วมันบอกว่าอะไร มันจะบวกแต้ม Transportation หรือแต้มขนส่งให้กับเรา ทั้งๆที่นางอยู่แทรกแซงแท้ๆ นางดันมีใจให้กับ Transportation อย่างนั้นเหรอฮะ แกนี่มันแสงเคร่งจริงเลยนะฮิลล็อก ล้อเล่นนะคะล้อเล่น สาเหตุที่ฮิลล็อกให้แต้มของ Transportation ก็เพราะว่า เวลาที่เราลงจุนไปนะคะ ห้องไหนที่โผล่มาอย่างเช่น Transportation โผล่มาเนี่ยบังเอิญว่าโคเรลเนี่ยเป็นเพื่อนกันกับฮิลล็อกของมิมนะคะ ไอฮิลล็อกเนี่ยก็เลยมาช่วยเพื่อนมัน สังเกตที่เส้นสีเขียวนะคะเอากลายเป็นว่าพอมิมกดไปที่ฮิลล็อกเนี่ยมันก็เลยให้แต้มของขนส่งมาเวลาโดนจับขังนั่นเองนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอห้องอะไรแล้ว สมาชิกในห้องนั้นอ่ะเป็นเพื่อนต่างห้องกับตัวอื่นหรือเปล่า แล้วถ้ามันออกมาช่วยกันเนี่ย มันก็จะเพิ่มแต้มให้กับขนส่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ฮิลล็อกเนี่ยมันอยู่ที่แทรกแซงก็ดันก็ต้องให้แต้มกับขนส่งไปซะงั้นนะคะ ไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกกดอะไรก็แล้วแต่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาให้อ่านดูดีๆก่อนนะคะ ดีไม่ดีมันบอกไล่ทุกคนออกจากองค์กรแล้วไปเผลอกดอย่างเงี้ย ไม่ ฉันแตกพ่าย <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องจับขังก็ได้แต้มก็มีนะคะ อย่างคำตอบด้านขวาเนี่ยมันบอกว่าจะเพิ่มแต้มให้กับห้องวิจัยเลย 20 ก็คือได้แต้มมาเพียวๆเลย โดยที่ไม่ต้องจับคงจับขังอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่มันเขียนไว้ว่าคาเมเลียกับเฟสจะกลายเป็นเกลียดกัน อ๋อ ก็ได้แต้มมาจริงๆนั่นแหละ แต่มันเกลียดกันอะตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะเลือกไปทางไหน แต่ถ้าเป็นมิมมันก็เลือกจับมันขังนะคะ แต้มเยอะดี ทีนี้เทคนิคที่จะทำให้หลอดขึ้นไวๆนะคะ ก็คือการทำให้สมาชิก ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะจับเข้าไปขังเนี่ย ต้องเป็น 3 ดาวนะคะ ถ้าต่ำกว่า แบบดาวหนึ่ง2ดาวอย่างเงี้ย เวลาที่เราจับขังมันจะได้แต้มน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่เหมาะที่จะเอาเข้าซังเตอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขัง พวกนางเนี่ยควรจะเอา3ดาวก่อนแล้วมันจะปั๊มหลอดได้ไวขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่เต็มก็อาจจะไปเลือกคำตอบด้านขวาก่อนก็ได้นะ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในแผนผังเนี่ยมันจะมีสมาชิกได้แค่ 14 ตัวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันมีถึง 17 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวละครไหนที่เราอยากจะได้มันแต่ว่ามันดันเต็มนะ มันจะมีคำถามด้านขวานะคะ บางทีมันจะสุ่มมาว่าไล่ตัวละครตัวนี้ตัวนั้นออกจากองค์กรไป ก็ถ้าไม่ต้องการหรือไม่ได้ใช้อะไรก็ไล่ๆมันออกไปนะคะ เอาตัวใหม่เข้ามา ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของสมาชิกองค์กรมีทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันนะคะ 3 สี สีแรกเนี่ยเป็นสีเหลือง สีเหลืองหมายความว่ายังไง สีเหลืองนะคะ หมายความว่าไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ แบบ แค่เพื่อนร่วมโลกไม่ได้สนิทอะไรกันขนาดนั้นนะคะ ก็คือ 50-50% ที่มันจะออกมาช่วยกันนะคะ นี่ก็คือความหมายของสีเหลืองเลย อย่างในคลิปนี้นะคะ มิมเจอกับห้องของป้องกัน ซึ่งในแผนผังของมิมเนี่ยห้องป้องกันมีแค่แอชลิงอยู่คนเดียวเอง แล้วก็เวแกนที่เป็นหัวหน้านะคะ ซึ่งแอชลิงของมิมเนี่ยแบบหงอยเหงามาก เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม นางก็เลยจะไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าโอกาส 50% ที่เวแกนจะโผล่มาช่วยนั่นเองนะคะ ก็คือแบบนางอาจจะมาก็ได้หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะคะ แล้วแต่กลายเป็นว่ามิมต้องได้ส่งแอชลิงไปนอนคุยกับรากมะม่วงคนเดียวเหงาๆนี่ก็คือความสัมพันธ์ของสีเหลืองนะ ต่อไปเส้นสีเขียวนะคะ แน่นอนค่ะเส้นสีเขียวก็คือความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกัน เชื่อใจกันเป็นเพื่อนกันนะคะ หมายความว่าต่อให้เราลงห้องไหนก็แล้วแต่ ถ้าในองค์กรนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับห้องห้องอื่น ตัวละครอื่นในองค์กร คือถ้ายิ่งเราแบบเชื่อใจกันเยอะมากๆเนี่ย มันก็จะสุ่มมานะคะว่าใครที่จะได้มานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะให้ความสัมพันธ์ของสมาชิกเนี่ยเป็นสีเขียวไว้เยอะๆจะดี เพราะว่ามันมาได้สูงสุด 3 ตัวใช่ไหมล่ะ มันจะคุ้มค่านะคะกับการลง ในแต่ละครั้ง ถ้ามันแบบ ไม่มีความสัมพันธ์เลย แถมยังเกลียดกันอีกเนี่ยมันก็ไม่มาช่วยกันเลยนะคะ มันก็ไม่คุ้มอะเนาะ ส่วนเส้นสีแดงนะคะ แน่นอนค่ะว่าเกลียดกันหนักมาก ฉันจะไม่มีวันมาช่วยแกเด็ดขาด เวลาที่เราไปลง quest จุนเนี่ย ถ้ามันเส้นสีแดงเยอะมากๆ คือแบบโอ้มันเกลียดกันหนักมาก มันก็อาจจะมาแค่ตัวเดียวก็ได้นะ เพราะมันเกลียดกันไง มันก็ไม่มาช่วยกันนะคะ เวลาที่เราไปลง quest ของจุนนะคะ หลังจากที่ฆ่าสมาชิกได้แล้วเนี่ย มันจะมีคำถามขึ้นมานะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายแน่นอนอยู่แล้วว่าจะเป็นการจับเข้าซังเตแล้วก็ได้แต้มคืนมานะคะ ได้แต้ม safe house มา ส่วนฝั่งขวาเนี่ย คำตอบมันจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ตัวละครตัวนึงออกจากองค์กรไปเลย ทำให้ทุกคนในองค์กรเลิกเป็นอริกัน บวกแรงให้กับตัวเอง ทำให้ตัวละครเชื่อใจกันนะคะ เส้นสีเขียวบวกแต้มให้ด้วย หรือการแบบว่าย้ายสมาชิกมาสังกัดตัวเองนะคะ อย่างตัวนี้กาวิเซียสใช่ไหม กราฟถูกย้ายมาที่ห้องวิจัย ส่วนกราวิเซียสและกราฟเนี่ยมีความเชื่อใจกัน โอ้โห ดูอย่างอันนี้นะคะ บวก2แรงให้กับโวริก แต่กราฟเนี่ยเสียไปทุกแรงเลยนะคะ ให้เธอทั้งตัวและหัวใจ แถมเสียให้เขาไม่พอยังเกลียดกันอีก หาเป็นเส้นสีแดงนะคะ เป็นเงื่อนไขที่เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าให้ดูดีๆ นี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น มันยังมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้เขาไปลงเอาอะไรกันใน Syndicate มินจะมีแผนภาพขึ้นมาเลยปั๊บ แผนภาพนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ในห้องวิกิ เดี๋ยว <laughs> ห้องวิกิอะไรกัน บ้า ห้องวิกิอะไร เข้าไป search ดูได้ในวิกิ มันจะมีแผนภาพแบบนี้อยู่นะคะ มันจะได้เข้าใจง่ายขึ้น โอเค ในแผนภาพนะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่4สีด้วยกัน สีเขียวคือดีมากๆ ควรจะเอาไปไว้ห้องนั้น สีเหลืองก็คือดี นะคะ เขียวคือดีมาก สีเหลืองคือดี สีเทาคือพอใช้ สีแดงคือ อุบาทมากนะคะ สมควรแล้วนะคะ สมควรเก็บมันไว้ สมควรเตะมันออกไปนะ <laughs> สมควรไล่มันออกจากองค์กร แกมันไร้ประโยชน์ ตัวอักษรทั้ง4ตัวนะคะ มันก็คือคำนำหน้าของแต่ละห้องนั่นแหละค่ะ อันแรกตัว T เนี่ยก็คือห้องขนส่งนะคะ transportation ตัว F ก็ fortification ก็คือห้องป้องกัน ป้อมปราการอะไรพวกนั้นแหละค่ะ แล้วก็ตัว R เป็นห้องวิจัยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายตัว I นะคะ เป็นห้องแทรกแซง ส่วนจุดเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใต้ตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ย มันก็คือตำแหน่งของห้องนั้นที่มันอยู่นั่นเองนะคะ ไม่งงเนาะ มิมจำอยู่อย่างเดียวเลยคือ ตัวไหนต้องเอาไปอยู่ตรงไหน แล้วมันก็จะได้เงินมานะคะอ่ะ เดี๋ยวมันดูงงๆเนาะ อันในแบบของมิมนะคะ มิมจำแค่ว่าตัวเฟส ไปอยู่ที่ห้องวิจัย ห้องวิจัยก็คือตัว R นะคะ เนี่ยมันจะบอกเห็นไหม ไอ้จุดๆตรงเนี้ยก็คือตัว R มันอยู่ตำแหน่งนี้ ห้องตัว R แล้วเป็นตัวเฟส ได้อะไร ได้อัปเกรด Beastone อันนี้คือรายได้หลักเลยที่ มิมทำอยู่นะคะ คือมิมจะทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเฟสนะคะ เข้าไปอยู่ในห้องวิจัย แล้วทำให้นางได้3ดาว ให้ได้นะคะ มิมไม่สนนะคะว่าใครจะไปที่ไหน มิมจะให้ตัวเฟสอยู่ในนั้น อยู่ในห้องวิจัยแล้วก็3ดาวให้ได้ เพราะว่าการที่ทำให้นางเป็น3ดาวเนี่ย เราจะสามารถอัปเกรด Breachstone เป็นขั้น 3 ได้นะ มันมีหลายขั้นนะคะ เป็นขั้น 3 ก็ต้อง 3 ดาวนั่นเอง ทำไมต้องใช้ map สีม่วง เพราะว่าสีม่วงคือ map ที่แพงที่สุดนะคะ มันมีหลายสีมาก สีแดง สีดำ สีฟ้า สีอะไรก็ไม่รู้อะแต่สีม่วงคือแพงที่สุดไง ก็เลยต้องเอาสีม่วงเข้าไปอัปเกรดนะคะ ซึ่งมันขายได้แพงมาก แพงมากจริงๆ คือ map อัปเกรด Breachstone เนี่ย คือ Breachstone ธรรมดา tier 1แบบในรูปนะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ100กว่า C 120 120 110 อะไรประมาณนี้ พออัปเกรดไปเป็นขั้น 3 แล้วเนี่ย เราจะได้ราคาถึง 2.5 ถึง 3x กันเลย แพงมาก แพงมาก จะดีกว่านี้ต้องให้เฟสเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะคะทำไมต้องให้เป็นหัวหน้าห้อง เหตุผลง่ายๆเลยค่ะ ถ้าทุกตัวละครได้เป็นหัวหน้าห้อง มันจะมีโต๊ะ craft เพิ่มขึ้นอีก 2 โต๊ะ ปกติเวลาที่เราเข้า safe house เนี่ย เราจะเจอแค่กล่อง reward แค่อันเดียว หรือว่าโต๊ะ craft นู่นนี่นั่นแค่โต๊ะเดียว แต่ถ้าเป็นหัวหน้าห้อง มันจะได้ถึง 2 โต๊ะนะคะหมายความว่ามิมสามารถที่จะอัปเกรด Breachstone สีม่วงเนี่ยได้ถึง 2 ครั้งด้วยกัน พอไปขายเนี่ยได้ถึงมา 5-6x เลยนะคะ เพราะมันได้ 2 อันไงเพราะฉะนั้นเป็นหัวห้องและ 3 ดาวจำแค่นี้พอนะ หัวห้องแล้วก็ 3 ดาว <laughs> แล้วมีตัวอะไรอีกที่เราควรจะเอาไปไว้ตรงไหน ตัวไหนที่เราควรจะจำนะคะ คาเมเลียเนี่ย คาเมเลียดูแล้วคือได้ทุกห้องเลย ห้องไหนก็ได้นะคะ ได้ของตามที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ มันก็จะสุ่มนะ <laughs> มันสุ่มนะ ไม่ใช่ได้ Headhunter นะ จะบ้าเหรอ เอสลิงนะคะ เอสลิงมินก็จำว่าเอาไปอยู่ห้องวิจัย ดีนะ ดีนะ คือมันสามารถที่จะเอาของที่ไม่ใช่ mod ปิดผนึกอะเอาไปทำให้มันปิดผนึกได้ แล้วก็สุ่ม mod ออกมาให้เรานะ tier 2ถึง tier 3เลย เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อย่างตัวอย่างในคลิปแบบนี้เลยนะคะอะไรอีกอะวอริก วอริก มิมจะจำแค่ว่าให้มันไปอยู่วิจัยเท่านั้น เพราะว่ามันจะเปลี่ยนซ็อกเก็ตธรรมดานะคะ ซ็อกเก็ตก็คือพวกรูชุดอาวุธทั้งหลายแหละของเราเนี่ยให้เป็นสีขาว ถ้าเป็น 3 ดาวเนี่ยจะเปลี่ยนได้ถึงตั้งแต่ 1 รูถึง 3 รูเลยนะ โห ถ้าเปลี่ยนได้ 3 รูก็คือหมดเลยอะ่ะ ดีนะคะ ดี เวแกนไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะสำหรับมิม หลักๆเลยมิมจะจำแค่นี้นะคะ ส่วนใครที่ยังจำไม่ค่อยได้ก็เอาแผ่นภาพนี้ไปเปิดดูด้วยก็ได้นะคะ แต่มิมจะจำแค่นี้แหละ แค่ 3 ตัวเนี่ย เอสลิง คาเมเลีย เฟส หรือวอริก อะไรพวกนี้ เวแกน ประมาณนี้นะคะ เวแกนนี่คืออยู่ตรงไหนก็ได้อะ นอกนั้นมันก็จะไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่ อันนี้คือวิธีการหาเงินในแบบของมินนะคะ ปัญหาก็คือ เราจะทำยังไงให้ตัวละครที่เราต้องการเนี่ยไปอยู่ในห้องห้องนั้น ทุกๆอย่างก็คือการสุ่มนะคะ คือดวงล้วนๆเลย ลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีขึ้นว่าส่งเฟสไปห้องวิจัย ส่งวอริกไปห้องวิจัย ส่งเอสลิงไปห้องวิจัย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการ ลง safe house เพื่อล้างสมาชิกในสังกัดออก สมมติว่าตัว วอริกของมิมเนี่ยไปอยู่ในห้องแทรกแซง ซึ่งมิมไม่อยากให้นางไปอยู่เลย ไม่อยากให้นางไปอยู่ในห้องวิจัยอ่ะ มิมก็ลง safe house นะคะ ตีหัวหน้าห้อง แล้วก็จับหัวหน้าห้องขังเนี่ย สมาชิกในสังกัดของแทรกแซงก็จะถูกสุ่มไปอยู่ที่อื่นทั้งหมดเลยนะคะ มันก็คือการ ล้างห้องใหม่นั่นเอง แล้วเราก็ค่อยๆหาไปนะคะ พยายามส่งให้มันอยู่ห้องวิจัยให้ได้ อะไรอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือพื้นฐานของ Syndicate หรือว่าองค์กรของเรานั่นเองนะคะ จำจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะคะ 3 ดาว วิจัย เฟสหัวห้อง นี่แหละ แหล่งทำเงินชั้นดี <laughs> ใครที่เข้าใจนะคะ ก็จะได้ไม่ต้อง ดอง น้องจุนเอาไว้นะ เสียดายนะ บางคนมิวเห็นดองไว้เป็น ร้อย quest เลย โอ้โห เห็นแล้วอยากจะไปลงให้จริงๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบ ช่วงนี้มิวไม่ค่อยได้เล่น POE นะคะ เพราะว่า รอลีกใหม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วเบื่อแล้วนะคะ อยากเล่นลีกใหม่แล้ว อาจจะมีลงเกมอื่นบ้างยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า
We gon' be okay. We gon' be alright. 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 Must have been to 11 when the world ended. At least it felt like it at the time. Teenage years make a heartbreak worse. Plus a lot was going on, couldn't stop it at the time.